ฟุตบอลวันนี้นะครับมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับทั้งคืนวันนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้คืนวันพุธนะครับผมดูคืนวันนี้เนี่ยดูคืนวันนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่แม้ว่าทีมจากอังกฤษทีมขวัญใจมหาชนอย่าง ลิเวอร์พูลจะลงเล่นนะครับกับเอซีมิลานแมนซิตี้ก็ลงเล่นกับ อาร์ บี อาร์ บี ไลป์ซิกนะฮะ พี เอส เช ของ ลีโอเนลเมสซี่เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์คนล่าสุดก็ลงนะแต่มันไม่มีความหมายอะไรแล้วนะลิเวอร์พูลก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อีกหลายๆทีมพูดง่ายๆว่า มันไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจไม่มีคู่ที่น่าดูก็ถือว่าดูแก้ขัดไปก่อนแล้วกันอาจจะดีกว่าอยู่เปล่าๆนะโดยเฉพาะยิ่งใครเป็นแฟนหงส์ใครเป็นเด็กหงส์ก็ อาจจะได้เห็นผู้เล่นเยาวชนผู้เล่นดาวรุ่งนะผู้เล่นสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงสนามในขณะที่เอซีมิลานเนี่ยเขายังมีลุ้นอยู่นะฮะคือเขาต้องยัดเยียดความปราชัยให้ลิเวอร์พูลให้ได้เนี่ยสถานเดียวแล้วก็ไปลุ้นนะครับให้อีกสองทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยมี ปอร์โต้กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยต้องตัดแต้มกันเองก็ให้เสมอกันไปแอตเลติโกมาดริดทีมตาหมีก็อาการหนักเหมือนกันนะฮะต้องชนะสถานเดียวแล้วก็ลุ้นให้ลิเวอร์พูลเล่นเต็มที่ ยัดเยียดความปราชัยให้กับเอซีมิลานโอ้ก็พูดไปเดี๋ยวมัน ดูแล้วมันงงๆเดี๋ยวก็จะเห็นเองนะว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ขอพูดถึงเรื่องของตำแหน่งแบ็คขวาปีศาจแดงนะครับคน ที่ลงเล่นในเกมล่าสุดอย่างดิโอโก้ดาโลคือเกมล่าสุดเนี่ยได้รับคำชมนะฮะผู้เล่นหลายตำแหน่งได้รับคำชมผู้จัดการทีมได้รับคำชม Man of the Match ก็เป็นใครไปเสียไม่ได้นอกจาก เฟร็ดนะ <laughs> ในล่าสุดเด็กผีเขาตั้งชื่อให้ใหม่แล้วนะเป็นเฟร็ด เฟร็ดดินโยโอ้โหนะเป็นเฟร็ดดินโยคล้ายๆกับโรนัลดินโยอะไรประมาณนั้นนะครับนอกจากเฟร็ดจะเล่นดีแล้วมีอีกหนึ่งคนที่ได้รับคำชมจากบรรดาเด็กผีทุกหมู่เหล่านะฮะก็คือแบ็คขวา ทีมชาติโปรตุเกสอย่างดิโอโก้ดาโล ตอนที่โอเลกุนาโซชาเป็นกุนซือนะครับแบ็คขวาตัวจริงเนี่ยซื้อมาใหม่จากคริสตัลพาเลซราคาแพงมากห้าสิบล้านปอนด์ ก็คืออารอนวันบิสซาก้าเจ้าของสมญาไอ้แมงมุม แมงมุม แมงมุม แมงมุมขยุมจิ้มขยุมหัวใครเอ้ยไม่ใช่ขยุมหัวใจ นะแรกๆมาโอ้โหเกมรับนี่แม่งอันดับหนึ่งของแบ็คขวาเลยเกมรุกอาจจะยังไม่ดีมากอาจจะสู้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่ได้สู้ลีสเจมไม่ได้สู้คลายวอลเกอร์ไม่ได้แต่เกมรับเนี่ยต้องบอกว่าอันดับหนึ่งสำหรับอารอนวันวิสาก้า แต่เล่นไปเล่นมานะครับเกมรุกธรรมดา ก็เปิดบอลไม่เป็นนะกระชากมีความเร็วมีความคล่องตัวได้แท้แต่เปิดบอลไม่เป็นแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเปิดบอลเอาง่ายๆจ่ายบอลระยะสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมึงยังจ่ายเบี้ยวเลยไอ้สัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเกมรุกนอกจากจะไม่ได้ช่วงหลังๆเกมรับก็หลุดอีกนะฮะเกมรับก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะบางทีก็ หลุดแบบดื้อๆพอมาเกมล่าสุดนะครับตามปรัชญาการเล่นนะการตาม ระบบรูปแบบการเล่นของลาฟลังนิกเนี่ยเขาต้องการใช้ สี่ สอง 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 เนี่ยนะฮะเขาต้องการใช้ฟูลแบ็กเนี่ยเล่น ประหนึ่งนะเป็นปีกเสมอหนึ่งเป็นปีกเป็นปีกนะทำหน้าที่เป็นปีกด้วยนะครับเขาก็เลยเลือกเอาดิโอโก้ดาโลประกอบกับ วานบิสซาก้าเจ็บ นอกจากเฟร็ดดินโยที่เล่นดีแล้วเนี่ย ดิโอโก้ดาโลก็ได้คะแนนสูงมากไม่ว่าจะเป็นการเปิดบอลยาวการเข้าชิงจังหวะแย่งบอลตัดบอลดักบอลนะครับเกมรุกเนี่ยโอ้โหได้รับคำชมจากลาฟลังนิกเลยในขณะที่เกมรับนะฮะจับวิลฟริดซาฮา ยัดใส่กระเป๋าตัวเก่งนะฮะตัวอันตรายของคริสตัลพาเลซไม่ปล่อยให้เล่นเพราะว่าเข้าบอลเร็วชิงจังหวะเล่นนะฮะไม่ให้ วิลฟริดซาฮาเนี่ยมีโอกาสลากเลื้อยได้นะครับก็ ผมมองว่า ด้วยระบบการเล่นด้วยวิธีการเล่นนะครับ ถ้าดิโอโก้ดาโลได้ลงบ่อยๆเนี่ยนะตอนนี้ดาโลเนี่ยจุดเด่นอยู่ที่เกมรุกนะคือเติมขึ้นไปเมามันนะกล้าเปิดแล้วก็มีการเปิดบอลยาวที่มีเปอร์เซ็นต์แม่นยำเนี่ยตอนนี้ เกมรุกเนี่ยดีกว่าอารอนวันอารอนวันบิสกาแน่ๆในขณะที่เกมรับนะมันยังพิสูจน์อะไรมากไม่ได้บางครั้งเกมเล่นกับอาร์เซนอลแม่งก็หลุดชิบหายไว้ป่วงเลยนะวันบิสกาก็ยังดูมีภาษีดีกว่าตรงนี้แต่ที่สำคัญเนี่ยวันบิสกาลงเล่นมาตลอด ฝีเท้าไม่พัฒนาเลยไม่เก่งขึ้นเลยแต่ดาโลเนี่ยแค่เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับกลายเป็นว่า เหมือนจะแจ้งเกิดได้สำเร็จตอนนี้ต้องยึดตำแหน่งไปยาวๆก่อนนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดิโอโก้ดาโลครับ